อัลตราซาวด์ตรวจดาวน์ซินโดรมได้ไหมครับคำตอบคือไม่ได้นะครับ การตรวจดาวน์ซินโดรมนะครับหมอแนะนำว่าตรวจอัลตราซาวด์ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าต้องเจาะเลือดนะถึงจะมีความแม่นยำสูงกว่าครับแล้วถามว่าตรวจยังไงการตรวจดาวน์นะครับก็คือถ้าอัลตราซาวด์เนี่ยจะมีแบ่งเป็นไตรมาส1กับไตรมาส2นะครับถ้าเกิดไตรมาส1ดูความหนาของหลังคอเด็กเรียกว่า nuchal translucency อันนี้ความแม่นยำประมาณ 70-75% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดหรือว่าผิดพลาดได้ในการตรวจถึง 25%เลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับหรือว่าอัลตราซาวด์ไตรมาสที่2นะครับไตรมาสที่2เนี่ยก็จะดูลักษณะของเด็กดาวน์ต่างๆ เช่น กระดูกขาสั้นไหมกระดูกแขนสั้นไหมนะครับมีปากแหว่งไหมหัวใจผิดปกติหรือเปล่าซึ่งความผิดปกติเหล่านี้ครับเราจะเห็นจากอัลตราซาวด์เพียงแค่ประมาณสัก 30% นะครับซึ่งถือว่าโอกาสน้อยนะครับงั้นถ้าคุณแม่คนไหนอยากตรวจดาวหมอไม่แนะนำให้ดูจากอัลตราซาวด์เป็นหลักนะครับควรจะต้องมีการเจาะเลือดคุณแม่นะครับเพื่อตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมซึ่งปัจจุบันเนี่ยการตรวจที่มีความแม่นยำสูงสุดก็จะเป็นการตรวจแบบ NIPT ใช่ไหมครับหรือว่า NIPT นั่นเองนะครับซึ่งความแม่นยำ 99% หรือตรวจดูฮอร์โมน10ชนิดเรียกว่า quadruple test อันนี้ความแม่นยำประมาณ 80% ก็สามารถใช้ในการตรวจคัดกรองได้เช่นเดียวกันนะครับ